ประเด็นนำเสนอต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพที่เราพึงประสงค์นะครับ จากการเจ็บไข้ได้ป่วยของ ของเราทุกวันนี้นะครับ มันก็จะมีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุนะครับ เช่น โรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะครับ ถ้าใคร มี พ่อแม่หรือว่า คนในครอบครัวที่ป่วยด้วยเช่นโรคเบาหวานนะครับ ก็อาจจะ ลูกที่เกิดมาก็อาจจะเป็นเบาหวานนะครับ ซึ่งมีก็จำนวนน้อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจาก พันธุกรรมนะครับ อันที่สองเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะ เช่นถ้าอยู่ใน หมอกควันควันพิษต่างๆ ในโรงงานที่มีควันพิษแล้วไม่ได้สวมหน้ากากหรือสิ่งป้องกันอะไรพวกนี้ก็จะสูดควันพิษออกไป ก็จะเกิดโรคเกี่ยวกับ ทางเดินหายใจนะ คนที่ทำงานกลางแดดนะครับ การที่โดนความร้อนมากๆนะครับ ก็จะ เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากความร้อนนะครับ หรือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากความเย็นนะครับ ซึ่งโรคพวกนี้ก็ก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ก็ไม่มาก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มากที่สุดนะครับ ก็คือ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บเลย ก็คือ พฤติกรรมสุขภาพของ ของคนเรานี่แหละครับนะการปฏิบัติอย่างไร ก็จะส่งผลนะครับ การมีพฤติกรรมสุขภาพอย่างไร ก็จะส่งผลถึงสุขภาพเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคำนึงถึงนะครับ เลยก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนได้ใส่ใจดูแลสุขภาพ โดยมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะครับ ประเด็นแรกเราบอกว่า เรื่องของความรอบรู้นะครับ เรื่องของความรอบรู้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งผลให้พฤติกรรมสุขภาพดีนะครับ ความความรอบรู้ทำให้พฤติกรรมนั้น ถูกต้องแล้วก็มีความยั่งยืนด้วยนะครับ แต่เราสิ่งที่เราต้องการก็คือ พฤติกรรมสุขภาพที่ยั่งยืนนะ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ ถูกต้องยั่งยืนเนี้ยจะทำให้เรามีสุขภาวะที่ดีนะครับ สุขภาวะทั้งกายใจสังคมปัญญานะครับ อันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อหลักเป็นประเด็นหลักที่เราต้องใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับ Health Leader นะครับ ก็คงจะ เป็น คน ดูแลนะครับ กระตุ้นให้เพื่อนๆเรานะครับ ได้ใส่ใจแล้วก็ได้ตระหนักถึง พฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือเรื่องของ การที่จะทำให้ประชาชนมีพฤติกรรมสุขภาพ หรือทำให้บุคคล ทั่วๆไปเนี่ยมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสมนั้น สิ่งอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนะครับการที่จะกำหนดว่า คนจะมี พฤติกรรมอะไรนั้นนะครับแบ่งออกเป็น หลักสามใหญ่ๆสามเรื่องนะครับก็คือ เรียกว่าปัจจัยนำ ปัจจัยเอื้อแล้วก็ปัจจัยเสริมหรือว่าปัจจัยสนับสนุนครับ ปัจจัยพวกนี้จะเป็นตัวกำหนดให้คนมีพฤติกรรมที่ถูกต้องเหมาะสมหรือพฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับก็จะ เกี่ยวข้องกับ พฤติกรรมปัจจัยพวกนี้นะครับ อันแรก สำคัญนะครับก็คือ ปัจจัยนำ ปัจจัยนำนี่หมายถึง ปัจจัยที่อยู่ในตัวบุคคลของเรานะครับก็คือ เกิดจากการเรียนรู้เกิดจากประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ กับคน ตัวบุคคลนะครับก็คือ ส่วนที่ เป็นปัจจัยภายในเช่น ความรู้ การเรียนรู้ความเชื่อนะครับค่านิยมต่างๆที่ ในในชุมชนนะหรือว่าสิ่งที่ได้สะสมประสบการณ์มาพวกนี้จะเป็น ตัวที่เราให้ ให้เราตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องของการมีพฤติกรรมที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง การรับรู้นะการรับรู้ข้อมูลต่างๆนะของตัวบุคคลเนี่ยนะก็จะทำให้ คนได้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติในการดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับมีมีเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างไรแล้วก็ อันดับที่ตัวที่สำคัญเลยก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพของบุคคลนะครับคนที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นก็จะแสดงพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสมนะอันนี้เป็นตัวของปัจจัยนำเพราะฉะนั้นถ้าเราพบว่า เพื่อนๆของเราหรือว่าคนในครอบครัวคนในชุมชนของเรามี ปัจจัยนำมีความรู้ที่ไม่ถูกต้องมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง นะครับหรือว่ายังไม่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ย นะเราก็จะเสริมตัวนั้นนะครับเสริมตัวนั้นเช่นให้ความรู้เพิ่มครับให้ แก้ไขความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับความเชื่อที่ กิน อาหารที่ไม่ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนไปเป็นอันที่ถูกต้องอันนี้ก็จะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพของนั้นได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับปัจจัยที่สองคือปัจจัยเอื้อปัจจัยเอื้อนี่เป็นปัจจัยภายนอกครับ ปัจจัยภายนอกแต่ส่งผลถึง พฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นปัจจัยสนับสนุนหรือสิ่ง หรือมาเป็นปัจจัยที่สนับสนุนหรือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ให้ เกิดพฤติกรรมนั้นๆนะครับเช่น เช่น ปัจจัยเอื้อที่จะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ด้านสุขภาพเช่นเรามีศูนย์การเรียนรู้ที่อยู่ใน สถานประกอบการของเรานะครับ คนที่ทำงานอยู่สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆนี้ได้เนี่ยก็เป็นปัจจัยเอื้อในการเรียนรู้ด้านสุขภาพเราจัดสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียกแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่นมีป้ายประชาสัมพันธ์มี เสียงตามสายต่างๆที่บอกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะอันนี้ก็จะเป็น ตัวสนับสนุนให้เกิดนะครับ ปัจจัยเอื้อที่จะทำให้เรา ออกกำลังกายก็เช่น เรื่องของ สถานที่ออกกำลังกาย ห้องออกกำลังกายลานกิจกรรมออกกำลังกายอุปกรณ์การออกกำลังกายพวกนี้นะครับที่จะทำให้ สนับสนุนให้เรามีพฤติกรรมการออกกำลังกาย พฤติกรรมการล้างมือครับเราอยากให้คนมี นิสัยล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะครับเราก็จะมี ปัจจัยเอื้อก็คือเรื่องของ อ่างล้างมือ สบู่ขันน้ำนะครับที่จะอำนวยความสะดวก ไว้อยู่หน้าโรงอาหารหรือว่าหน้าห้องอาหารที่จะทำให้ คนที่จะเข้ามารับประทานอาหารนั้นสามารถจะ ได้ล้างมือก่อนเข้าอาก่อนเข้ามากินอาหารนะครับ ในยุคปัจจุบัน เราป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ หน้ากากอนามัยก็จะเป็นปัจจัยเอื้อหนึ่งเนี่ย การมีหน้ากากอนามัยการเข้าถึงหน้ากากอนามัยได้ง่ายนะครับก็ จะสามารถทำให้คนมีพฤติกรรมในการสวมหน้ากากมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ ก็จะเป็น ลักษณะของของปัจจัยเอื้อนะครับระยะทางต่างๆนะที่จะเข้าถึงหน่วยบริการนะครับเป็นปัจจัยเอื้อทำให้ประชาชนเข้ารับบริการได้ง่ายราคาหรือว่าความยากง่ายในการหาของ ของพวกนี้นะครับก็จะทำให้ คนเข้าถึงการใช้การมีพฤติกรรมต่างๆนะเรามีภาชนะรองรับขยะถังขยะอยู่ในพื้นที่ต่างๆก็จะเป็นปัจจัยเอื้อ ที่จะทำให้คนมีพฤติกรรมการ ทิ้งขยะหรือเศษ อาหารเศษผงต่างๆลงใน ภาชนะหรือถังขยะที่ที่รองรับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยเอื้อการที่จะทำให้คนมีพฤติกรรมก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของปัจจัยเอื้อ ปัจจัยที่สามครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันนะครับปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนหรือว่าเรียกว่าปัจจัยเสริม เป็นปัจจัยจากบุคคลภายนอกครับอันนี้จะเป็นกลุ่มคนภายนอกที่ ที่จะส่งผลหรือว่าเสริมแรงนะครับให้กับเราได้มีพฤติกรรม หรือว่ามีการกระทำต่างๆนะครับเช่น ครอบครัว เพื่อนๆนะครับชวนกันไปทำกิจกรรมนะครับเราก็จะมีพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้น อันนี้จะมีสองส่วนมีสองลักษณะนะครับปัจจัยเสริมเนี่ยจะมีสองลักษณะปัจจัยเสริมแรกก็คือเป็นปัจจัยเสริมทางบวกนะครับปัจจัยเสริมทางบวกก็เช่นการ ให้รางวัล การเชิดชูนะครับการทำความการเป็น คนที่ดูแลสุขภาพนะครับเป็นคนต้นแบบทางด้านสุขภาพเพื่อนๆให้การยอมรับให้การเชิดชูให้รางวัล ได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นปัจจัยเสริม ทางบวกนะครับ อีกปัจจัยเสริมทางด้านอีกด้านหนึ่งก็คือทางลบนะครับทางลบก็คือการลงโทษ การที่ออกกฎมาว่า จะต้องห้ามปฏิบัติอย่างนั้นห้ามปฏิบัติถ้าปฏิบัติก็จะโดนลงโทษเช่น ห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่ สาธารณะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็น ปัจจัยสนับสนุนนะครับทางลบนะครับ อันนี้เป็นแรงกระตุ้นหรือแรงเสริมจากจากบุคคลอื่นๆนะครับ การมี ข้อบังคับนะครับข้อบังคับของหน่วยงาน มีกฎระเบียบ นะมีกฎหมายนะครับอันนี้จะเป็น สิ่งที่ สนับสนุนนะครับหรือว่าเป็น ข้อตกลงต่างๆของหน่วยงานข้อตกลงของสถานประกอบการนั้นๆที่เราเราจะมาทำร่วมกันหรือข้อไหนที่เราจะไม่ทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น ตัวสนับสนุนการตัวที่จะ กำหนดว่าจะมีพฤติกรรมสุขภาพแบบใดนะครับ ทั้งสามปัจจัยนี้นะส่งผลทั้งสิ้นนะครับบางบางพฤติกรรมนะครับ เอ่อเราแก้ไขแค่ปัจจัยเดียวเช่น ไม่มีความรู้เราให้ความรู้แล้วมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็สามารถจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้อย่างนั้นได้แต่บางพฤติกรรมครับบางพฤติกรรมเราก็ จะอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ด้วยกิจกรรมปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะครับอาจจะต้องใช้ หลายๆกิจกรรม เช่น การรณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่ นะครับ เราก็จะใช้ให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของบุหรี่นะครับเป็นปัจจัยนำที่จะให้คนได้ตระหนักได้ใส่ใจนะปัจจัยเอื้อก็คือเรื่องของการไม่มี ร้านค้าที่จะขายบุหรี่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับให้เข้าถึงได้ง่ายอันนี้ก็จะไม่อำนวยความสะดวกให้เกิดการเข้าถึงผลิตภัณฑ์เอ่อเรื่องของบุหรี่นะครับที่จะนำมาหรือปัจจัยสนับสนุนก็คือออกกฎว่าห้ามสูบบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับกิจกรรมพวกนี้ เดี๋ยว ถ้าเราอยากให้คนในหน่วยงานหรือคนในสถานประกอบการของเรานะครับหรือเพื่อนๆของเราเนี่ยได้มีกิจกรรมสุขภาพได้มีการดูแลสุขภาพอย่างไรแล้วการออกแบบกิจกรรมคงจะต้องคำนึงถึงนะครับคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพ ทั้งสามปัจจัยนี้นะครับลองมาดูว่า คนในหน่วยงานของเราหรือสถานประกอบการของเราเนี่ย มี ข้อไหนนะครับที่จะ สามารถทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ตรงไหนที่ จะต้องแก้ไขตรงไหนที่จะต้องเพิ่มเติมหรือทำตรงนี้แล้วเขาสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลยตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราได้ศึกษา ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของเราเองนะครับที่จะนำมา จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้คือเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพที่จะนำผล ไปสู่การมีสุขภาพที่ดีนะอันนี้พฤติกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีหรือคนในหน่วยงานของเรามีสุขภาพดีนะครับ